เอ้ยใช่
ยังไม่ได้ record เลยเมื่อกี้นี้
ใช่ใช่วันเกิด
เอามองกันนะ3 2 1ค่ะ
ฝากด้วยครับตั้งแต่มันตายครับ
ฝากมาก่อน
จบแล้วค่ะ 25 ปีแล้วเป็นไงบ้างคะ
เออจบแล้ว
เป็นจเพศไหม
เออ
25เหรอครับ
เออ
ก็ จริงๆก็จะเชื่อแบบนั้นก็ได้แต่ว่าเราก็วางแผนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว
ว่ายังไง
ใช่คือปกติคือ 25เขาจะบอกเบญจเพสใช่ไหมครับก็จะ
วางแผนว่ายังไงบ้างคะ อ่า
ต้องไปบวชเรียนอะไรเงี้ยริวก็เลยแบบขอถัดไปสัก
เออ
ปีหน้าครับปีหน้าปีหน้าปีหน้า
ก็คือบอกไว้แล้วว่าปีนี้ยังไม่สะดวก
ใช่เพราะตอนนี้ริวต้องรีบเดี๋ยวมีเคลียร์งานช่วงปีหน้าที่เรารับไว้แล้วแล้วก็เดี๋ยวช่วงปลายปีก็ไปทำภารกิจฮะใช่
พอมันเป็นเบญจเพสอย่างเงี้ยเรากังวลไหมพี่
ไม่ครับก็ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท
อืมจริงๆส่วนตัวเราเชื่อเรื่องเบญจเพสเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม ริวว่าก็ เชื่อเหมือนคนส่วนใหญ่อะครับแล้วก็ริวว่ามันก็คือความสบายใจที่เรารู้สึกว่าอะไรควรกันไว้ไม่กันไว้บ้างอะไรเงี้ยเหมือนที่พ่อแม่เราเขาก็จะคิดเหมือนกัน
แล้วมีอะไรติดขัดบ้างหรือยังคะเผื่อแบบมีปัญหาอะไร มีความรู้สึกอะไรเงี้ยเออ
หรือว่าเพิ่ง25วันนี้เองก็เลยยังไม่มา
เออยังไม่เริ่มยังไม่เอง
ไม่ริวว่าของริวมันก็เรื่อยๆครับมีดีบ้างมีไม่ดีบ้างทั่วไปปกติแล้วก็ อยู่กับมัน
หรือว่าเป็นคนมองบวกอยู่แล้วถ้าสมมติว่ามีติดเนี่ย
บวกเลยอ่ะ
บวกหมายถึงว่ามองบวก
ไม่ไม่ไม่ ไม่อ๋อ ไม่ครับริวว่าคือถ้าเราไปเจอเรื่องอะไรหรืออะไรที่เรา เครียดอะไรเงี้ยริวว่ามันก็คือเราก็ต้องอยู่กับมันแหละในสุดท้ายแล้วมันก็คือเวลาที่จะพาเราผ่านไป
ขออนุญาตถามเมื่อกี้นี้บอกว่าปีหน้าจะบวช
ตั้งใจ
ใช่ก็ปีหน้า
เป็นบวชแบบไหนครับ
อันนี้คือยังไม่ได้บวชเลยใช่ไหมตั้งแต่
เคยแต่บวชแบบบวชหน้าไฟครับแต่ว่าแต่ยังไม่เคยบวชแบบจริงจริงจริงอะไรเงี้ยครับใช่มีแต่แบบไปปฏิบัติธรรมจริงจังเดี๋ยวยังไม่เคยได้
บวชเรียนเหรอ อ๋อ
อืม
บวชไปนั้น
ครับผม
ก็คือปีหน้าบวชทดแทนบุญคุณอยู่นะตั้งใจ
ใช่มันเป็นก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจทำนะครับก็โกนหัว แล้วก็เสร็จแล้วก็เข้ากรม เข้ากรม
อ๋อเข้ากรมต่อเลยอ๋อเป็น
ใช่ใช่
นี
วางแผน่
เออ
คุณหน้าที่ลูกผู้ชายเต็มที่เลยปีหน้า
ก็ต้องทำครับ
ก็ต้องทำ
ใช่เพราะว่าเราคุยกับผู้ใหญ่มา2-3 ปีนะครับว่าเดี๋ยวริว25เนี่ยริวจะต้องมีอะไรต้องทำบ้างอะไรเงี้ยตามที่เราแผนไว้แล้วกับครอบครัว
ถ้าอย่างนั้นได้บอกกับตัวเองบอกกับแฟนๆที่เขาติดตามไหมคะว่าเราจะต้องไปทำสิ่งนี้อาจจะห่างหายไป
ก็ถ้า ฝากติดตามก็รีบติดตามริวเลยครับ <laughs> ช่วงนี้ถึงช่วงปีหน้าก่อนที่จะหายไปช่วงหนึ่งเลยก็คือ รักกันพันตายครับ14 ตุลาที่ทุกคนจับต้องได้เร็วที่สุดครับผม
แสดงว่าตั้งแต่นี้ไปก็คือแผนวางงานไว้
ใช่ครับก็ วางไว้แล้วจนถึงปีหน้าถึงปีหน้า
ปีหน้าเลย
บอกอันนี้คือได้วันที่แบบวางจะบวชหรือยังหรือว่ายัง
จะบวช
ริวว่าเลิกแน่ชัดยังไม่ได้ครับแต่ว่าแผนไว้แล้ว
พออายุ25ค่ะพี่ริวมีเป้าหมายในวงการบันเทิงไหมว่าแบบอยากไปถึงตรงไหน
อยากทำอะไรอะไรเงี้ย
มีโกอะไรบ้าง
ในนี้
มีโกอะไรบ้างเหรอโอ้พวกคุณถามให้ผมคิดเองเลยอันนึงนะคือ ตอนนี้ถ้าตามแผนจริงๆอะคือริวก็ มีงานที่จะต้อง ทำอยู่แล้วแล้วที่เหลือก็อยู่ที่โปรเจกต์อื่นๆว่าเราจะไปทำอะไรต่อแต่ว่าถ้าเร็วที่สุดเลยที่ พูดวันนี้เลยแล้วกันก็คือก็จะกลับไปทำเพลงครับจะทำเพลงจะทำ
อ๋อ
ครับผมก็จะน่าจะปล่อยช่วงปลายปีนี้แหละครับ
โดยไปดิตอนนี้อยู่ใน process ของการทำเพลงอยู่ส่วนไหนครับ
ครับ ก็ทำเสร็จแล้วครับเหลือรอถ่าย
ทำเสร็จแล้วเหลือปล่อย
MV ครับ
เออ
อะไรใหม่ๆไหมคะอะไรใหม่ๆไหม
อะไรใหม่ๆครับใช่คือล่าสุดถ้าทำเพลงก็น่าช่วงตอน ได้ไม่นานครับ
อ๋อ
ใช่อันนี้ก็ ลองดู
แต่ว่าคิดถึงใช่ไหม
คิดถึง
ไม่คือริวก็แบบริวรู้สึกว่าริวว่าอยากทำอะไรเงี้ยอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากลองเล่าในเรื่องของเราหรือเรื่องที่มัน ที่อยากตั้งคำถามมันก็ไปตั้งในเพลงที่เราจะทำ
เพลงนั้น
ครับ
แย้มแย้มได้ไหมเป็นแนวไหน
แนวไหนเต้นเต้นไหมหรือว่า
เป็น
หรือว่า
ช้าๆ <laughs> ไม่เต้นแล้วเหรอ
ริวไม่เต้นแล้วครับริวไม่เต้นแล้วริวไม่เต้นแล้ว
โอ้
ริวไม่เต้นแล้ว
ตาย
ทำไมล่ะ
เออเต้นกันอยู่นะเรา
อะไรใหม่ๆ
ทำมาแล้วครับแล้วก็
อ๋อทำมาแล้ว
ใช่ริวว่า ครับ ริวว่าทางนั้นริวก็รู้แล้วว่าตัวเองได้ทำมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
<laughs> เออไม่เต้นไม่ได้ว่ะ
แล้วก็รู้ว่าเอออาจจะยังนะอะไรเงี้ยให้แบบรุ่นน้องๆหรือพี่ๆทุกคนที่เขาแบบ
เอออาจจะยังนะ เออ
ถนัดจริงๆนั่นดีกว่าเราก็มาสายแสดงด้วยกัน
เออแต่ว่าเบาๆเหรอ
อืม
เป็นเพลงช้าๆเหรอเท่ๆเลยหล่อๆเลย
ใช่เบาๆเบาๆเบาๆก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
เอ อไม่อยากบอกไม่อยากบอก
ครับผม
ถือว่าเพลงนี้เป็นของขวัญของวันเกิดได้ไหม
ริวว่าเพลงนี้มันน่าจะเป็นแบบสิ่งที่ริวรู้สึกว่าริวอยากทำอะฮะคือถ้าคอนเซปต์มันคือแบบ ถ้าเราไม่รักกันวันนี้เราจะรักกันตอนที่ จากกันไปแล้วหรออะไรเงี้ยก็ริวว่า
อ่า โอ้ยจะร้อง <laughs> อย่าร้องอย่าร้อง เออ เสิร์ฟเวอร์
สร้างไม่ได้สร้างมาจากเรื่องจริง
ครับ
จากเรื่องจริงใช่ไหม
ก็มี มันก็มีบ้างอะไรก็ใส่มากี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปครับ
เออ ไม่ใช่ความรักแบบครอบครัวใช่ไหมแบบชุบแบบเชิง
ครอบครัวครับครอบครัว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 
อ๋อพูดถึงครอบครัว
ปีนี้มันมีความพิเศษอะไรบ้างเกี่ยวกับวันเกิด
เออ เขาข้อความบอกว่า25มีแฟนได้แล้ว
เออจริง
อืมข้อความบอก
เข้ามา
อ๋อ
<laughs> ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่จริงเหรอนี่คุณไลฟ์สดอยู่เหรอ
อืมไลฟ์สด
ว้าว
เออ
อืม
ปีนี้มันพิเศษอะไร
เออ
ความพิเศษปีนี้เหรอครับ
เออ
หรือว่า เพิ่งรู้ตัวอีกทีก็25แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ นี่แหละริวว่าจริงๆริวว่าวันนี้ที่ริวจะได้มาดูหนังมันก็พิเศษเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ริวอยากทำกับพี่ต้น
อ่ะ
ร่วมกับ
ผู้กำกับแล้วก็ได้เจอพี่เคนพี่เล็กด้วยรู้สึกว่า ว้าวได้มาเจอแต่ละคนแล้วมันก็เป็นช่วงเปลี่ยนแปลงให้เราได้แบบได้เรียนรู้ตัวเองว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรเราทำอะไรอยู่อะไรพี่
อืม
ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆ แล้วยังไม่มีแฟนเนาะ
ยังครับ
อืม ตอบดี
ใช่ยังไม่มียังไม่มี
เออยังไม่รีบ
ๆยังไม่รีบเหรอหรือว่ายังไม่ติดใจคุยกันอยู่
คือเอาจริงๆไม่มีคุยยังไม่มีแฟนถามว่าอยากมีไม่อยากมีแต่ก็ได้แค่คิดอยู่อะครับ
เออ
อื
เป็นเหมือนเราเป็น
ม
introvert เนาะ
introvert อยู่คนเดียว
หรือ เหมือนอยากเที่ยว 2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วก็
อะไรอะไรนะฮะ อะไรสอง
มัน introvert ไงเหมือนอยากมีแบบอยากมีแฟนสัก 2-3 ชั่วโมง
ชั่วโมงแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็นะ
อ๋องั้นอย่ามีดีกว่าครับงั้นครับ
มองเรื่องแฟนยังไงบ้างคะในวัยนี้
เออ
ฮะ
ทำงานก่อน
อืมหรือว่าทำงานก่อน
ก็มองว่าไง มองว่าถ้าวันหนึ่งมันจะมีก็ไม่ได้แปลกครับเพราะว่า ริวก็25แล้วก็เดี๋ยวก็ทำงานอีกสักแป๊บหนึ่งถ้ามีจริงๆ ก็บอกไปแล้วว่าจะมาบอกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ ริวว่าความรู้สึกถ้าเราจะไปคุยกับใครเราจะมีแฟนมันก็ไม่ได้ผิดเพราะว่า
อืม
มันก็เรื่องปกติครับ
บอกขอให้เราไปก่อนถ้ามีเดี๋ยวบอกแน่ใช่ไหม
ใช่มีบอกแน่ครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะบอกหรือเปล่า ไม่คือไม่ถึงว่าที่จะบอกหรือเปล่าคือหมายถึงว่าวันหนึ่งที่ริวรู้สึกว่าถ้าเรามีใครสักคนแล้วแบบมันชัวร์กับทุกอย่างว่าเออเราพร้อมเปิดตัวเงี้ยหรือว่าอยากทีเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่า
แปลกๆอ๋อ
ถ้าสมมติริวยัง25แล้วความรักมันยังมีอายุแบบมันไม่ตายตัวแล้ววันหนึ่งเราเปิดตัวไปเราไม่รู้อุบิเหตุจะเกิดอะไรขึ้นแล้ววันหนึ่งเราต้องไปเปิดตัวอีกคนหรือก็เรารู้สึกว่าเออมีเราก็ชัวร์ทีเดียวแล้วก็เปิดนะฮะตอนนี้ก็อยากให้คนมา
ผลงานเนาะ
เออดูผลงานก่อนอะไรเงี้ยความรักก็ไม่ต้องห่วงครับหรือว่า เกิดมารอบนี้น่าจะได้มีความรักแน่นอน
เออโอเคไม่ห่วงก็ได้เออ
ครับครับ
เรื่องเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
นี่คุณยังไม่ถามเรื่องหนังผมเลยใช่ไหม
เอาถามไปแล้วไง
อ๋อ
อ่ะพูดเลยพูดเลย
รักกันวันตายครับ14 ตุลาคมนี้นะครับ
เออ
ได้ที่ทาง Netflix ครับผมฝากด้วยครับ
เออ
ผมสบายใจแล้ว
เออโอเค
เราไม่ใช่ตัว secret ใช่ไหมในเรื่องที่แบบเฉลยออกมาแล้วแบบน่า
กลัวตีเกียรติมากพี่ริวอ่ะ
เอา
ทุบที่สุด
เรื่องนี้ริว ไม่เคยไม่ได้ดูแบบอะไรก่อนเลยอะ
อ๋อคือแบบ
รอดูทีเดียว
เฮ้ยปกติถ้าเราถ่ายเสร็จแล้วก็จะมีแบบว่าเอ้ยพี่เขาจะเปิดฟุตให้ดูว่ามันประมาณนี้แต่อันนี้คือทุกคนซุ่มหมดแล้วก็มารอดูพร้อมกันครับใช่
งาน
ตื่นเต้นไหมคะ
พี่ได้เข้าไปดูไหม
เดี๋ยวไปดูไงเดี๋ยว
อ๋อโอเคโอเค
เออใน Netflix ไง14ไง
เออ
อยู่แล้วดูอยู่แล้ว
วันเดียวจบ
อย่าไลฟ์นะในโรงนะ
เอาไม่ไลฟ์ไม่ได้เหรอคะ
ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้
อ๋อเสียดายจริงๆเลย
โอ้โชคดีก็เตือนไว้ก่อนนะเนี่ย
เตรียมไว้เนี่ยตอนแรกว่าจะใส่ซีดีไว้ใส่ซีดี
โอ้โหรู้เลย
แย่
เดี๋ยวเรียกทีมงาน Netflix ก่อน
อ่ะถอยหลังให้พี่ก้าว
ครับผม
มาติดไหมอ่ะมองกล้องนี้นะลายเสือฝั่งนี้